เฮ็ดจังได๋จังค่อยสิบ่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพทางออนไลน์พี่น้อง อืมเฮ็ดจังไดล่ะจังค่อยสิบ่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพทางออนไลน์ซุมื้อนี้มันหลายครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นแอปเงินกู้ เออ แอปหางานทำแอปนั่นแอปนี่โอ้ยสารพัดเลยครับ อืมเฮ็ดจังไดล่ะผู้หมวด วิธีการแม่นบ่ล่ะครับ พี่น้อง ถ้าเป็นลิงก์แปลกๆ เห็นบ่แปลกจังไดอ้าวพี่น้องผมเห็นตัวน้องบางนี่นี่เครื่องไม้บวกข้างหน้าสังเกตบ่ครับ เครื่องไม้บวกข้างหน้า อืม นั่นคือมาจากต่างประเทศ อย่าไปกดรับเขาเบิ่งได้อยู่อ่ากดเบิ่งได้อยู่เบิ่งไทม์ไลน์มันได้อยู่แต่ไปแต่ไปกดตามที่เขาบอกเด้อนะครับ ถ้ากดตามไปบอกเงินพี่น้องสิเสียได้ครับ ตั้งสติก่อน เออ ก่อนตัดสินใจก่อนคลิก เพราะนั้นวิธีแก้ยังไงครับ หนึ่งอย่าโลภอย่าโลภมาก โลภมากแค่ไหน เขาสิเสนอผลประโยชน์มาให้เฮ็ดจังจี้เจ้าสิได้เงินทำนี่เฮ็ดทำนี่เจ้าสิได้เงินทำนี่เจ้าเงินทำนี่ให้ซั่นเขาเสนอผลประโยชน์ พี่น้องครับของฟรีบ่มีในโลก คิดเบิ่งให้ดี ให้ใช้สมองคิด อย่าสิใช้อารมณ์ สมองพวกเราทุกคนเก่งทุกคนครับ เพราะนั้นบางคนพลาดพลาดเลย อารมณ์เจ้าของ อารมณ์ไป เลยเลยเลยบอกทางไงเพราะอารมณ์ไปก็ไปเลย เพราะนั้นครับเหตุจังซี่เฮาสิบ่ตกเป็นเหยื่อหนึ่งใส่สติ ก่อนสิไปคลิก ก่อนสิไปแอด ก่อนสิไปหยังใส่สติสองเบิ่งไทม์ไลน์สามครับ เมื่อเขาเบิ่งไทม์ไลน์แล้วสามไม่ได้เขาใส่สมาธิใส่สมอง คิดเบิ่งว่ามันแม่นอยู่บ่คิดเบิ่งดีๆ ของฟรีมันบ่มีในโลก ให้คิดไว้จังซี่ คนเขาสิมาเอาสตังค์พี่น้องนี่ เขาบ่มาจกเอาตังค์จากกระเป๋าพี่น้องเด้พี่น้องเป็นคนเปิดกระเป๋า ยื่นให้เขา เปิดจังไดเขาให้พี่น้องโอนไปบัญชีโอนไปบัญชีนี่โอนไปบัญชีนี่ถ้าโอนไปบัญชีนี่พี่น้องโอนไปสามร้อยเด้อพี่น้องจะได้ตัวนี้สี่หมื่นห้าหมื่นว่าซั่นตัวเฮาเป็นไงครับ พี่น้องหลายคนโอ้ยเงินสามร้อยสี่ร้อยบ่ยากนะโอนมามันก่อนว่าซั่นพอโอนแล้วได้มันสิให้ว่าซั่นแอบเงินกู้สุดท้ายไปได้ครับบ่ได้จักบาท เพราะนั้นระมัดระวังไว้ ผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดขาปวดแข้งมีปัญหานอนบ่หลับกะ ถั่งเช่ากับงาดำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>